สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋าเช่นเคย ตอนนี้ก็จะเป็นการ นำข้อความมาสร้างเป็นรูปภาพ โดยเนื้อหาข้อความนั้นเราจะมาจาก Chat GPT ที่เราทำไว้แล้วนะครับแล้วเรามาสร้างเป็นรูปภาพ เรามาลองดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมีตัวข้อความก่อน ซึ่งข้อความนี้ผมสร้างจาก Chat GPT นะให้สร้างเกี่ยวเรื่องของ Black Cat นะครับ story เกี่ยวเรื่อง Black Cat เกี่ยวเรื่องแมวดำซึ่งผมเองมีแมวดำอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อถั่วดำก็เลยลองเอามาดูนะ พอเราได้ ข้อความเนื้อหาเรื่องราว เกี่ยวกับ หัวข้อที่เราต้องการแล้ว เราก็จะเอาข้อความตัวนี้ไปสร้างรูปภาพเป็นฉากๆนะอาจจะเป็น ย่อหน้าละ 1 รูปก็ได้แล้วแต่หรือย่อหน้าละ 2 รูปนะก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ ว่าจะทำยังไง เราก็ไปเข้าเว็บไซต์ที่ชื่อ Leonardo นะ leonardo.ai นะตอนนี้บางเว็บไซต์ ก็เสียเงินละนะครับ แต่เว็บไซต์นี้ยังไม่เสียเงินก็รีบใช้กันดูนะครับ เราก็เข้า leonardo.ai ตอนนี้ผมจะทำเสมือนว่าผมใช้ใหม่เลยนะครับ จะไม่เอาอีเมลเก่ามาใช้ เดี๋ยวลองดูว่าจะต้องเป็นยังไง แล้วก็คลิกที่ yes ครับ แล้วก็คลิกที่ login login ดู Leonardo ตอนนี้เราก็ login ด้วย continue with Google นะครับ คลิกที่ continue with Google เดี๋ยวผมจะให้บัญชีอื่นดู เดี๋ยวผมจะใช้อีเมลใหม่ผมเลยนะ swatmedia.com คลิกถัดไป แล้วก็กรอกรหัสผ่าน พอกรอกรหัสผ่านปุ๊บ ก็จะเข้าสู่เว็บได้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถที่จะเข้ามาใช้ได้นะครับ เราก็เลือกเอานะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่า ท่านสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะมีแฟชั่น มี art มีบอร์ดเกม วิดีโอเกม marketing ผมใส่ art ก็แล้วกันนะ ผมคลิกที่ art นะครับ แล้วก็ให้ confirm ว่าอายุ 18 นะ อายุเกิน 18 ปีก็ confirm ไปแล้วก็ next เขาให้เลือกอีก อ๋อ ให้ตั้งชื่อก่อนนะครับ ให้ตั้งชื่อก่อน ให้ตั้งชื่อว่าอะไร ตั้งครูศิวัตรก็แล้วกันนะครับ คลิกที่ art ตรงนี้ก็ I confirm เนาะ เดี๋ยว กำลังต้องดูเช็คชื่อก่อน โอเค ถ้าขึ้นว่า username available ก็คลิกเครื่องหมายถูกก็แสดงว่าใช้ได้ละ นะแล้วก็คลิกที่ I confirm ตรงนี้ นะสรุปก็คือว่า เราจะต้องกรอก username นะครับ หลังจากที่เรากรอก อีเมลอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็ตั้ง username ถ้าขึ้นเครื่องหมายถูกก็ ขึ้นคำว่า username available ก็ใช้ได้ แต่ถ้ามันซ้ำก็เราก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็เลือกหัวข้อที่เราสนใจ แล้วก็คลิก I confirm ว่าเราอายุเกิน 18 ปี แล้วก็คลิกที่ next คลิกที่ next ขึ้นมาอยู่ตัวนี้นะครับ เราก็ไปเลือก professional นะเลือก professional ก็ได้นะครับ professional AI professional use นะครับ อันนี้เลือกอันแรกนะ for personal use นะครับ คลิกหนึ่งครั้งปึ๊บแล้วก็คลิก start using Leonardo ปึ๊บก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ ซึ่งจะมีคนทำไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็สามารถที่เอามาใช้ก็ได้นะคลิกเราก็ดูตัวอย่างเขาว่าเขาใช้อะไรใช้ prompt หรือคำสั่งอะไรนะครับ แล้วให้เราชื่อของเราจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครูศิวัตร2นะขึ้นชื่อนี้เราไปคลิกเลือกนะ user tools เครื่องมือของคุณ เราก็คลิกที่ all AI image generation พอคลิกหนึ่งครั้งเสร็จก็จะมาสู่หน้านี้ อันนี้เก่าผมนะถึงแม้เราจะเปลี่ยนใหม่ก็ยังจำมันเก่าอยู่นะครับ เราก็มาเลือกนะ เอาย่อหน้าแรกปุ๊บคลิกขวา copy ไป อันนี้เป็นข้อเนื้อหาที่เราได้จาก Chat GPT แล้วก็คลิกมาวางแล้วก็ Ctrl V ไปนะแล้วก็คลิกที่ Generate ตรงนี้เลย Generate รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวดูเขาจะวาดสวยๆเป็นเรื่องเป็นราวให้เราเลยนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับกำลังเลโอนาร์โดกำลังประมวลผลอยู่ รูปนี้ให้เราสามารถกำหนดได้จะเอากี่รูปนะครับ ตอนนี้เรา4รูปเป็นค่า default ขึ้นมาละ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแมวนะสังเกตข้อความนะมูลนะครับมีดวงจันทร์อยู่ในหมู่บ้านนะครับโอเคเราก็เลือกนี่ตัวนี้เราเลือกอันไหนก็ได้นะครับสมมติเราเลือกอันนี้เราก็ดาวน์โหลด Image ก็เสร็จเรียบร้อยนะหรือจะเอา2รูปก็ได้นะครับเอามีให้เลือก4รูปเอารูปที่มันดูหวานแหววแววหน่อยก็ได้นะเราก็คลิกดาวน์โหลดไปเรียบร้อยละเห็นไหมต่อไปย่อหน้าที่2 จริงๆแล้วถ้าเราสามารถที่จะเอาเราอยากจะเข้าใจเนื้อหาเนาะแต่เราไม่เข้าใจเราก็ค่อยเข้า Google นะเข้า Google ก็ได้ นะครับเข้า Google เสร็จแล้วเราก็ Google Translate หลังจากที่นั่นไป นะเราก็เอาข้อความลงแล้วก็ดูอ๋อลูน่าไม่ใช่แมวธรรมดานะเธอมีเสน่ห์ลึกลับ ที่ทำให้ทุกคนหลงไหลนะเราก็ดู เราก็อ๋อมันเกี่ยวกับเรื่องนี้โอเค เราก็ไปที่ Leonardo นะครับแล้วก็เอาข้อความไปวาง นะ ปึ๊บ Ctrl V แล้วก็ generate แล้วเราก็รอสักครู่ อันนี้เราปรับค่าได้นะครับเราปรับค่าต่างๆ Contrast อะไรได้ ขนาดนะเราจะเอาขนาดไหนก็ได้นะครับ แต่นี้เอาค่า default เข้ามา ถ้าเราไปทำ e-book ของเราในแนวตั้ง เนาะ โอเค เห็นไหมเป็นแมว แมวชื่อลูน่าเธอสวยงาม ครับแมวทีนี้เราบอกเอ้ยเรื่องของเราเป็นแมวดำ ว่าเรื่องของเราเป็นแมวดำใช่ไหมเราก็อาจจะไปเติมตรงนี้ก็ได้นะครับ BLACK เอ้ยแมวของเราสีดำ Black Cat ไปสักหน่อยเราก็ generate ใหม่นะครับเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากับเนื้อเรื่องของเราไง เอ๊ะเราพูดถึงว่า Black Cat แต่ทำไม ขึ้นแมวสวยๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในเนื้อเรื่องมันจะไม่เพราะฉะนั้นเราตรงเนี้ยเราสามารถที่จะมาเพิ่มเติมเนื้อหาให้มันสอดคล้องกันได้เพราะว่า ChatGPT นั้นบางทีแต่ละย่อหน้าจะ รูปภาพอ่ะเราไม่รู้ว่าเนื้อหามันจริงๆคืออะไรเนาะเราก็เติมเข้าไปให้สมบูรณ์ขึ้นมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม ลูน่าสวยงามเป็นแมว นะครับเราก็คลิกเห็นไหมเราดูเนื้อหาเมื่อกี้นะลูน่าไม่ใช่แมวธรรมดาเธอมีเสน่ห์ที่ลึกลับ สูงอายุสบายใจแล้วก็โหลดเก็บไว้ สวย ครับ หรือรูปนี้อีกรูปนึงนะมีแมวเห็นไหมครับ แล้วก็ย่อหน้าหนึ่งอาจจะเก็บไป2รูปแล้วเราแบ่งเนื้อหาออกเป็น2ท่อนเวลาเราไปใส่เสียงเราก็ไปใส่สองช่วง ก็จะได้ภาพที่ดูไม่น่าเบื่อเกินไป เสร็จละ แล้วเราก็มาตรงนี้ถ้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาคลิกที่นี้ Leonardo ตรงนี้นะครับ แล้วรูปภาพของเราก็จะถูกเก็บไว้อยู่ในของเราเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาที่นี่ log out นะชื่อของเราแล้วก็ log out ก็เป็นอันเสร็จ การนำข้อความมาเป็นรูปภาพด้วย leonardo.ai เป็นไงครับ หวังว่าคงจะเอาไปประยุกต์ใช้อย่างสนุกสนาน เพื่อเอาไปเป็นสื่อการสอนไปประกอบการบรรยายนะครับ ก็ได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราถ้าเราทำ Chat GPT ได้ทำเอาข้อความมาใส่เสียงได้นะเอาข้อความมาแปลงเป็นรูปภาพได้ ต่อไปเราก็จะไปประยุกต์ทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอีบุ๊กนำเสนอนะครับ เป็นนิทานประกอบการสอนก็ได้ประกอบการบรรยายก็ได้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบใจถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูวัยเก๋านะครับ สวัสดีครับ